และบูธรถยนต์ที่คุณจะพลาดเลยไม่ได้นะครับ เวลาที่มางาน Motor Expo ก็คือบูธของ Mercedes-Benz นะ Mercedes-Benz ก็มีทั้งรถในเครือทั้งหมดนะครับ มี Mercedes-Benz Mercedes เอ เอ็ม จี Mercedes อี คิว Mercedes Maybach นะจัดเต็มจริงๆสำหรับบูธ Mercedes-Benz ในประเทศไทยนะครับ และมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากเล่าให้ฟังนะครับสำหรับรถในบูธของ Mercedes-Benz นะครับ มีหลายรุ่นมากๆนะตอนนี้ที่มีระบบ Dolby Atmos คุณเคยได้ยิน Dolby Atmos เนี่ยอยู่ในโรงหนังหรือในเครื่องเสียงที่เป็นระดับ High End นะฮะ แล้วตอนนี้นะครับรถที่จำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยมี ห้า โมเดลที่มีระบบ Dolby Atmos อี คิว เอส นี่ก็มี Dolby Atmos นะครับ เป็นรถไฟฟ้าทั้งนั้นเลย อี คิว อี SUV และอีก สอง โมเดลเป็น Plug-in Hybrid นะครับ จี แอล ซี สามห้าศูนย์ อี เอ็ม จี Dynamic และ Mercedes Maybach รุ่นประกอบในประเทศนะครับ มี Dolby Atmos Dolby Atmos เนี่ยเปิดตัวมาในโลกของการรับชมภาพยนตร์และฟังเพลงเนี่ยประมาณสัก สิบ ปีนะฮะ ในวันที่เขาเปิดตัวมาเนี่ยมันจะอยู่ในโรงหนังระดับ High End หลังจากนั้นคนที่ได้เสพแล้วเนี่ยก็จะ request เลยว่าจะดูหนังเนี่ยต้องระบบ Dolby Atmos เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นก็จะกระจายไปโรงหนังทั้งโลก Dolby Atmos เนี่ยมันจะเป็นเสียง surround ที่มาจากรอบทิศทาง และนักฟังเพลงจริงๆเนี่ยเขาจะดีไซน์ห้องฟังเพลงให้ขับประสิทธิภาพของ Dolby Atmos ออกมาได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ มันมาทั้งในเรื่องของลำโพงหน้าหลังซ้ายขวา ความสูงของห้องฟังเพลง ระบบเครื่องเสียงต่างๆ มันจะต้องเต็มระบบนะ และพอมาอยู่ในรถยนต์นะมันไม่มีลำโพงบนล่างก็จริง แต่ความเป็นอะคูสติกของห้องโดยสาร และตำแหน่งของลำโพงต่างๆ จะต้องขับให้ตัวระบบ Dolby Atmos ออกมาให้ได้นะครับ ฉะนั้นมันจะต้องพัฒนามาตั้งแต่เริ่มต้นเลย ก็เลยอยู่ในรถตัวบนๆของในเครือ Mercedes นะครับ เรื่องของสมรรถนะมันโหดอยู่แล้วนะฮะ ในแต่ละรุ่นที่ผมเอ่ยมาเนี่ย ถ้าเป็นตระกูล เอ เอ็ม จี นะแม้ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าก็โหดในเรื่องของมอเตอร์ขับเคลื่อน ช่วงล่าง ลูกเล่นต่างๆ ระบบ Launch Control เนี่ยจำลองรถ Mercedes เอ เอ็ม จี มาใส่ไว้เลย แต่วันที่อยากจะเดินทางแบบสบายๆ ก็รับฟังเสียง Dolby Atmos ได้นะครับ ส่วนพวก Mercedes Maybach นะฮะ จี แอล ซี สามห้าศูนย์ อี เอ็ม จี Dynamic พวกนี้มันเป็นเวอร์ชั่นหรูอยู่แล้วนะครับ เติม Dolby Atmos เข้ามา ก็ทำให้มันรู้สึกว่ามันพรีเมียมยิ่งกว่าคู่แข่งนะฮะ และในส่วนของบูธ Mercedes-Benz นะครับ คุณจะเห็นว่ามันแน่นตลอดนะแม้ว่าวันนี้มันจะมีรถหลากหลายแบรนด์เข้ามาทำตลาดในเมืองไทย จะมีทั้งราคาถูกราคาแพงยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่สัญลักษณ์ความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจในการใช้ชีวิตเนี่ย มันก็ยังเป็น Mercedes-Benz นะยังเป็นตัวเลือกสำคัญเลยอะแม้ว่าบูธเขาจะอยู่ Challenger หนึ่ง อยู่ในจุดที่แบบตั้งรับสุดๆ คนก็ยังแห่แหนกันเข้ามานะในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เท่าที่ไล่เดินดูนะครับ บูธที่คนแน่นที่สุดก็ยังเป็นบูธของ Mercedes-Benz แล้วปีนี้นะครับจัดเรียงรถ ครบ line up เลยนะรถที่หายากสุดๆ อย่าง G-Class ก็มีมาเช่นกันนะครับมาชมตัวจริงได้ ใครที่สนใจอยากได้นะครับก็รีบนะครับรีบตัดสินใจเพราะว่ารถเนี่ยหายากมากๆนะฮะแล้วก็โรงงานหยุดผลิตไปแล้วก็กลับมาผลิตอีกแล้ว เพราะว่ามันมีdemand เยอะจริงๆนะครับโดยเฉพาะตัว จี หกสิบสาม แสดงถึง ความโหดความสุดยอดนะ และตัวนี้ อี คิว อี ห้าสิบสาม นะฮะโอ้โห สวยทั้งภายนอกภายใน ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับเนี่ยใครที่ถามหารถไฟฟ้าแบบ Battery Electric Vehicle Mercedes ก็เอาเข้ามาเช่นกัน มาในเวอร์ชั่นของ เอ เอ็ม จี ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวขาย นะครับ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม ก็ยังมีอยู่ นะฮะรถใช้งาน S-Class V-Class มาหมดเลย ส่วนสายครอบครัวนี่ จี แอล อี โอ้โห หล่อๆรวยๆเลย นะครับ หล่อได้ลุยได้ภาพลักษณ์ธุรกิจได้หมดเลยนะฮะ มาลองดูกันได้นะครับ และบูธของ Mercedes-Benz นะครับ ปีนี้เนี่ย คือค่อนข้างน่าประทับใจนะฮะต้องชื่นชมเลยกับคอนเซปต์ Future for All จะเห็นว่าเขาทำทางขึ้นลงเนี่ยสำหรับคนที่ใช้วีลแชร์นะหรือผู้สูงอายุที่แบบเขาปีนขึ้นบูธไม่ไหว ปกติบูธ Mercedes-Benz นี่พยายามจะลด ความสูงมันลงเรื่อยๆอยู่แล้ว มาปีนี้นะครับทำพิเศษเลย ซึ่งพวกนี้ก็มีค่าใช้จ่ายเนาะ และโดยปกติเนี่ยที่ค่ายอื่นเขาไม่ทำกันน่ะเพราะว่า คนที่จะใช้รถเข็นคนที่แฮนดิแคปปกติก็มาเดินงานน้อยแต่มีไหมมี นะเขาไม่ได้ทิ้งใครเลยดูดิมันต้องลงทุนด้วยนะ ทำอุปกรณ์อะไรต่างๆให้มันมั่นคง ลองดูนะครับ มันก็ทำให้แบบเราพา อากงอาม่าหรือคนที่บ้านมาอย่างเงี้ยจะเห็นถึงความสุขสบายไม่ต้องทิ้งเขาไว้หน้าบูธเราสามารถเข็นรถเข็นเนี่ยพาเขาไปถึงรถที่เป็นไฮไลท์ที่มักจะจอดอยู่ใจกลางบูธได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องชื่นชมเขา แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถไฮไลท์นะฮะ รถขายดีแล้วก็คุ้มค่ามากก็คือ Mercedes-Benz จี แอล ซี ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือ The New จี แอล ซี นะครับ เราก็มีเรื่องของ Preview ไว้ ได้ลองขับสักเล็กน้อย ดูฟังก์ชัน SUV ของมัน แต่ติดไว้ก่อนเรื่องของเอารถมารีวิวทดสอบคือ รถหายากมาก เพราะว่ามันขายดีมากนะฮะ มันคุ้มค่าแล้วก็มันสามารถ ชาร์จไฟในลักษณะ Plug-in Hybrid เนี่ย สามารถวิ่งได้ไกล หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และโหมดการชาร์จของมันเนี่ยรองรับการชาร์จในโหมดของ ดี ซี Charger ก็คือกระแสตรงเข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยเราเคยทำรีวิวไว้ในตัวซีดานนะที่เป็น The New C Class แต่ใน The New จี แอล ซี เนี่ยยังไม่ได้ลองนะครับ ซึ่งตัวสเปคแบตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ยมันคนละแบบนะครับ ตรงนี้ติดไว้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู แต่จะบอกว่าขายดีค่อนข้างตรงกับพื้นฐานของประเทศ เรื่องของ Infrastructure เรื่องการชาร์จนอกบ้านเนี่ยมันยังไม่รองรับระบบที่เป็นไฟฟ้าแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรถไฟฟ้าจริงๆ มันก็มีแหละ คนใช้อะแต่มันต้องวางแผนเนาะมันไม่สามารถขับท่องเที่ยวในเส้นรองได้ มันต้องวิ่งแบบทางหลวงเส้นหลัก ทางหลวงชนบทนี่ไปไม่ได้นะครับ พวก Plug-in Hybrid เนี่ยมัน work มากนะฮะ ตัวนี้ก็มาดูได้นะครับ สอบถามเรื่องแคมเปญโปรโมชั่นนะฮะ ถ้ารอได้มีรถใช้งาน ก็แนะนำให้รอหน่อย ตัวนี้รอนานหน่อยครับ ตัวนี้ยิ่งรอนานเข้าไปใหญ่ อี คิว อี SUV นะครับ เป็นรถไฟฟ้าจากทาง Mercedes อี คิว และเป็นรถ SUV ด้วยนะครับ มันก็จะมีความอเนกประสงค์ คนชอบ SUV ก็จะชอบเลยนะเรื่องมุมมองในการขับขี่ การขึ้นลงเข้าออกนะครับ โอ้โห แล้วดูภายในของเขาสิ คือต้องมาชมตัวจริงครับ สวยเนียนตามากๆนะ สุดจริงๆ นี่ฮะ อี คิว อี SUV นะครับ สวยมาก ดูดิ หัวหมอนต่างๆนะครับ ดีไซน์พรีเมียม ตัวนี้ อี คิว อี สามห้าศูนย์ นะครับ เนี่ยฮะ เก๋นะเป็น โฟร์เมติก นะครับ ขับสี่ด้วยมอเตอร์หน้าหลัง และนี่คือ อี คิว เอส ห้าร้อย นะครับ ขับรถไฟฟ้าทั้งทีไปให้สุดมีระดับนะฮะ ราคา เจ็ด ล้านกว่าบาทนะครับ ชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกลเกินกว่า หกร้อย กิโลเมตรนะครับ ก็ครอบคลุมนะ เหมือนคุณใช้รถน้ำมันน่ะ คุณก็ต้องจอดชาร์จอยู่ดี ตัวนี้ถ้า หกร้อย กิโลเมตรนี่ไปได้ไกลมากนะครับ แล้วมีระบบ Dolby Atmos เหมือนกันนะ อยู่ในรถนี่ฟังเพลงแบบเนียนเลยสำหรับ อี คิว เอส โอ้โห สุดจริงครับ และเมื่อมาบูธของ Mercedes-Benz นะครับ รถอีกโมเดลหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลย มาลองจับลองนั่งกันได้ก็คือ Mercedes Maybach เอส ห้าแปดศูนย์ อี Plug-in Hybrid นะครับ คันนี้เนี่ยเป็น Plug-in Hybrid ที่มาพร้อมกับเครื่องเบนซิน สามพัน เทอร์โบ หก สูบเรียงนะครับ กับแบตเตอรี่ ยี่สิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง เมื่อชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยสามารถวิ่งในโหมดไฟฟ้าได้ไกลถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ โคตรจริงๆนะฮะ ราคาจำหน่าย สิบเอ็ดล้านสองแสนบาทนะครับ มาลองจับลองนั่งได้ แล้วก็มาลองดูว่าเครื่องเสียงระบบ Dolby Atmos ของเขาอลังการขนาดไหน นั่งข้างหลังนี่ปรับนอนแล้วแบบ ระดับผู้บริหารเลยฮะระดับไม่ใช่ผู้บริหารบริษัทนะครับเป็นระดับผู้บริหารประเทศเลยนะสำหรับ Mercedes Maybach ฉะนั้นอย่าพลาดมาเยี่ยมชมบูธของ Mercedes-Benz นะครับแล้วถ้าอยากลองจับลองนั่งนะหรือลองขับขี่มากกว่านี้ลองถามทางสตาฟที่อยู่บนบูธของ Mercedes-Benz นะครับจะมาจากแต่ละ dealer นะฮะเป็นที่ปรึกษาทางการขายก็ใกล้บ้านท่านทั้งนั้นเลยนะฮะลองนัดดูเพราะตอนนี้นะครับโชว์รูม dealer แต่ละเจ้าเนี่ยอลังการทั้งนั้นมีรถจอดอยู่ทุกประเภทเลยนะไม่เว้นแม้แต่ Mercedes Maybach นะครับแต่ละ dealer แต่ละโชว์รูมมีจอดหมดเลยนะครับแล้วก็ขายดีมากๆนะทั้งตัวซีดานแล้วก็ตัว Mercedes Maybach ที่เป็น SUV ไปหาลองนั่งลองจับดูกันได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับที่บูธของ Mercedes-Benz ไม่ควรพลาดครับ